สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูส้มอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้นะคะ เรามาพบกันในหัวข้อเรื่องความรับผิดชอบของพลเมืองดิจิทัล ก่อนเริ่มเรียนนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้กันค่ะ 1. นักเรียนอธิบายความรับผิดชอบของพลเมืองดิจิทัลได้ 2. นักเรียนอภิปรายเกี่ยวกับการป้องกันตนเองและคอมพิวเตอร์จากภัยคุกคามต่างๆได้ 3. นักเรียนตระหนักถึงการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับความหมายของพลเมืองดิจิทัล และลักษณะของพลเมืองดิจิทัลที่ดีนะคะ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อความรับผิดชอบของพลเมืองดิจิทัล พลเมืองดิจิทัลนะคะ จะต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ความรับผิดชอบต่อครอบครัวและเพื่อน และความรับผิดชอบต่อชุมชน เพื่อให้สังคมเรานะคะ มีความสงบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นค่ะ หัวข้อแรกนะคะ คือความรับผิดชอบต่อตนเอง ความรับผิดชอบต่อตนเอง คือการรักษาตนเองให้มีความปลอดภัยทั้งด้านสุขภาพร่างกาย ทรัพย์สิน อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟนต่างๆนะคะ รวมถึงข้อมูลส่วนบุคคล ตัวอย่างความรับผิดชอบต่อตนเองนะคะ ไหมตั้งรหัสผ่านในอีเมล เป็นทั้งตัวเลขและตัวอักษรภาษาอังกฤษ ให้มีความยากเพื่อเป็นการป้องกันการถูกโจรกรรมข้อมูลไปใช้ในทางที่ไม่ดีค่ะ 2. ความรับผิดชอบต่อครอบครัวและเพื่อน คือความรับผิดชอบที่มีต่อครอบครัวและเพื่อนๆ เช่น การช่วยงานครอบครัว การพูดคุยและให้กำลังใจเพื่อนๆ การรับฟังเมื่อคนในครอบครัวหรือเพื่อนมีปัญหา การสอนเพื่อนๆใช้งานอุปกรณ์หรือว่าซอฟต์แวร์นะคะ การร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ในกลุ่มเพื่อนๆ ตัวอย่างความรับผิดชอบต่อครอบครัวและเพื่อน กิ่งและแก้วเรียนวิชาคอมพิวเตอร์เรื่องการสร้างตัวละครจากโปรแกรมสแครช กิ่งสร้างตัวละครเคลื่อนที่ไม่ได้จึงให้แก้วมาช่วยสอน 3. ความรับผิดชอบต่อชุมชน คือการปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของโรงเรียน และการปฏิบัติตามกฎหมาย การไม่สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น ตัวอย่างความรับผิดชอบต่อชุมชนนะคะ นัดใช้คอมพิวเตอร์ในห้องสมุดสืบค้นงาน หลังจากใช้คอมพิวเตอร์เสร็จเรียบร้อย ควรปิดเครื่องและถอดปลั๊กคอมพิวเตอร์ที่เลิกใช้งานแล้ว ต่อไปเรามาดูคำถามท้าทายความคิดกันค่ะ คุณครูมีอีเมลมาให้นักเรียนนะคะ เลือก 2 ฉบับ เมื่อนักเรียนได้รับอีเมล 2 ฉบับนี้นะคะ ให้นักเรียนพิจารณาว่านักเรียนจะเลือกลบหรือตอบกลับอีเมลฉบับใด เพราะเหตุใด อีเมลฉบับที่ 1 นะคะ มีข้อความว่า ถึงคุณนีรดา เราพบปัญหาในการเข้าใช้อีเมลของคุณ โปรดส่งกลับข้อมูลชื่อนามสกุลและที่อยู่ของคุณ เพื่อที่ทางเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้ จากทีมงาน The Smart Email อีเมลฉบับที่ 2 นะคะ มีข้อความว่า สวัสดีน้องนัท คุณป้าฝากมาถามว่าปีนี้อยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิด คุณป้าตื่นเต้นที่จะได้พบน้องนัทมาก ด้วยรัก พี่โบ จากตัวเลือกนะคะ เราควรเลือกตอบอีเมลของพี่โบ เนื่องจากเป็นอีเมลของคนที่เรารู้จัก และมีข้อความที่ส่งมาเป็นข้อความที่สุภาพ ในส่วนของข้อความจากทีมงาน The Smart Email นั้น ไม่ควรตอบกลับค่ะ เนื่องจากเป็นบุคคลที่เราไม่รู้จักและไม่ทราบตัวตน อีกทั้งในข้อความระบุว่าให้ส่งข้อมูลทั้งชื่อนามสกุลและที่อยู่ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็นส่วนตัวนะคะ เพื่อให้ปลอดภัยในการใช้งานเทคโนโลยี เราควรปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเรา โดยไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ต่อบุคคลที่เราไม่รู้จักค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เรื่องความรับผิดชอบของพลเมืองดิจิทัล เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาเพิ่มเติมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูส้มขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ